ขนมเมื่อกี้ที่แม่แสบตัดไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความหนาประมาณนี้นะคะ สวยงามไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับแสบคูณ2 Family อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่แสบจะชวนทุกคนมาทำขนมบ้างนะคะ จะเป็นขนมอะไรเรามาดูเลยนี่ค่ะ วันนี้แม่แสบจะทำขนมหม้อแกงถั่วนะคะ แต่ว่าเมนูนี้ของแม่แสบวิธีทำง่ายมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองเอาไปทำทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่าแม่แสบจะใส่อะไรบ้างนะคะ ก็มีนี่เลยถั่วเขียวนะคะอันนี้แม่แสบแช่น้ำค้างคืนไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย กะทินะคะแม่แสบใช้กะทินะคะ2กระป๋องนะคะ แล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะ เล็กน้อย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเลยนะคะ ว่าแม่แสบจะทำง่ายขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะคะแม่แสบจะต้มถั่วก่อนเลยนะคะ บางคนก็จะเอาถั่วไปนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนเอาไปต้มนะคะ อย่างที่เคยบอกในทุกๆคลิปว่าวิธีการทำอาหารหรือว่าการทำขนมเนี่ย แต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ใครสะดวกหรือว่าง่ายแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะ อันนี้แม่แสบเอาถั่วมาต้มไว้นะคะ ต้มถั่วให้เละก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาตีไข่ ลงเลยนะคะ ตอกไข่ใส่ไปเลยนะคะ ทั้งไข่ แดงและไข่ขาวนะคะ ต่อไปจนเสร็จนะคะ พอไข่เสร็จแล้วก็ตามด้วยกะทิเลยนะคะ แม่แสบใช้กะทิ2กระป๋องนะคะ วันนี้ใส่ไข่ไป10ฟองนะคะ น้ำตาลทราย400กรัมนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครมีน้ำมันหอมเจียวก็จะดีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือประมาณ ครึ่งช้อนชา แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วที่เราต้มไว้มาใส่นะคะ นี่เป็นถั่วเขียวที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะเอาไปใส่ในหม้อเลยนะคะ ใส่รวมกับกะทิกับไข่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะคะ เพื่อว่าให้มัน เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวแม่แสบจะเอามาปั่นนะคะ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้เวลาในการปั่นไม่นานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะปั่นจนหมดนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มาชมขั้นตอนการต่อไปกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ปั่น ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเอามาใส่ถาดนะคะ นี่เป็นถาดนะคะ ไซส์ปกติทั่วไปนะคะ ก่อนที่จะเทลงเรามาทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะ ทาน้ำมันตามขอบนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดนะคะ เพื่อให้ขนมมันร่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทขนมที่เราปั่นไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ พอดีถาดเลยนะคะ กับส่วนผสมที่แม่แสบทำมันจะพอดีกับถาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้อบกันเลยนะคะ ตอนนี้ขนมเราเข้าไปอยู่ในตู้อบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันอีกรอบนะคะ ว่าหน้าตาขนมเราจะเป็นยังไงนะคะ ขนมเรากำลังจะได้ที่แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง เหลืองสวยใช่นะคะ ตอนนี้ขนมเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยว เอาออกจากเตาก่อนดีกว่า ว้าว เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขนมหม้อแกงบายแม่แสบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลองตัดดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดขนมกันเลยนะคะ นี่ เป็นไงบ้างเอ่ย ขนม นี่ เสร็จแล้วนะคะ ขนมแม่แสบนะคะ ขนมเมื่อกี้ที่แม่แสบตัดไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความหนาประมาณนี้นะคะ สวยงามไหมคะ แล้วก็นี่คือที่แม่แสบตัดแล้วนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ สวยงามไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูวันนี้ขนมหม้อแกงถั่วนะคะบายบ้านแม่แสบคูณ2 Family นะคะ ยังไงนะคะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่แสบด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้แม่แสบในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ